สวัสดีตอนเย็นนะครับ วันนี้เพิ่งเลิกโอทีมานะครับ ก็ว่าจิมาต้มไก่นะครับ ไก่เอามาจากบ้านนะครับ ตัว แข็งดำปี๋ได้เลยเนี่ย ไก่บ้านเองนะครับ มาจากโคราช โอ้ ใส่ช่องฟิตเอาไว้นะครับ แข็งปึ๊กเลยเนี่ย แช่น้ำเอาไว้นะครับ ว่าจิมาต้มยำเลยเนี่ย ต้มยำไก่ มันก็ใส่เครื่องใส่อะไรเรียบร้อยหมดแล้วนี่นะ ว่าจิตำรากผักชีใส่นะครับ ต้มไก่ครับวันนี้เพิ่งเลิกโอทีมา อืม บ่รู้จิทำอะไรกินดีนี่ ทำไก่หลายอย่างแล้วล่ะนี่ ต้มน้ำปงน้ำปลา ไก่กระตงกระเต็ดก็ทำกินแล้วนะ วันนี้มาจิต้มนะครับ ต้มที่นี่ก่อนนี่ โอ้ เห็นกำลังไข่มันย่องเลยนี่ ต้มคือจะมันดีเนาะนี่เนาะ ไก่กำลังเหนียว ไก่ตัวเมียนะครับ เดี๋ยวแซ่บๆ นำกันเย็นนี่นะครับ